อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปี2ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เมื่อวานเราก็ได้ไปฝึกอ่านในเรื่องของเพิ่มเติมความหมายนะคะอ่านเพิ่มเติมความหมายในท้ายบทที่7กันเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะขึ้นกันนะคะ ในหน่วยที่8นะคะ ในเรื่องของโลกร้อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกอ่านคำศัพท์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหนังสือพร้อมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนในบทที่8นะคะ ในเรื่องของโลกร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันได้เลยค่ะ นักเรียนดูนะคะ รู้จักคำนำเรื่องนะคะ ถุง จอ ห้อง โลก พัง ผัก ต้ม ทะเล สีฟ้า ปลูก ตะเกียบ โรงงาน ต่อไปนะคะ เปลวไฟ หลอดไฟ ลุกไหม้ จมูก เสื้อกันหนาว ห้องสมุด อีกครั้งนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ถุง จอ ห้อง โลก พัง ผัก ต้ม ทะเล สีฟ้า ปลูก ตะเกียบ โรงงาน เปลวไฟ หลอดไฟ ลุกไหม้ จมูก เสื้อกันหนาว ห้องสมุด ต่อไปนะคะ มาอ่านในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ สู่ แค่ ยาง ติด ปิด ซีก อุด แบบ โฟม ร้อน เดียว เตือน ภัย ดับ ชม ควัน เศร้า หนอ เหม็น ละลาย ฝีมือ คำถาม คำตอบ ทำลาย อาคาร กังวล ก๊าซพิษ เย็นจัด วันนี้นะคะครูหญิงให้นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์ก่อนนะคะในบทที่8ในเรื่องของโลกร้อนนะคะ แล้วคุณครูก็มีงานให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนคัดคำศัพท์นะคะรู้จักคำเนื่อง รู้จักคำนำเรื่องนะคะ จากคำว่าถุงเนี่ยมายังห้องสมุดนะคะ แล้วก็นักเรียนเขียนชื่อชั้นโรงเรียนให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างส่งไปนะคะ ในไลน์กลุ่มนะคะวันนี้ครูหญิงก็มีเนื้อหาให้สอนพวกเรานะคะ เพียงเท่านี้อย่าลืมฝึกอ่านคำศัพท์ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์